ส้มหวานก็โอเคปังมาก สู้ไปนำกันแม่ ผ่าน เป็นเขาบอกว่าผ่านใกล้ๆไล่เลี่ยกันก็มีแต่ให้กำลังใจกันส่งกำลังใจพลังใจพลังบวกให้กัน ที่จริง สารยามักตลก <laughs> บ้านสามพุ่นนะพูดบ่ที่จริงเด้อที่จริงวันนี้คิดอยู่ในใจดิจับมือพี่ส้มไปด้วยเด้อทุกคน พี่ส้มอยากมีหลังคาเพิ่มอยู่นะคะ ค่ะจับมือกันค่ะพี่ส้มจับมือกันไปอยู่แล้ว <laughs> สารยาก็ส่งสติกเกอร์เฮ้ยสารยาส่งสติกเกอร์รูปบทกอด สารยาก็ให้ถ้วยทอง ให้ถ้วยทองยายมั้งเนาะสารยา <laughs> มักตลก ทุกคนเชื่อไหมว่า อันใดก็สู้กำลังใจนำกันบ่ได้ การให้กำลังใจเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการชโลมจิตใจให้เรามีความสุขไหมเออชโลมจิตใจประแจเนี่ยยาย <laughs> เออค่อยต้องดูเจ้าก่อนเพราะอย่างนี้คมว่าเจ้าจะไม่ค่อยยังไม่ให้ตอนนี้ เดี๋ยวเจ้าจะเปลี่ยนชื่อค่อย <laughs> ชุติมาเป็นยังไงบ้างน้องแม่น้องแชมป์โอเคไหมคะส้มหวานก็ love love 6แม่น้องแชมป์โอเคไหมแม่น้องแชมป์โอเคหรือยังคะแม่น้องแชมป์โอเคไป แม่น้องแชมป์โอเคไป แม่น้องแชมป์สวัสดีค่ะ แม่น้องแชมป์สวัสดีค่ะ ให้ถามก่อนนิคม อันนี้ค่อยข้องใจมากเลย นิคม <laughs> ประแจเนี่ยยายเพิ่นน่ะเพิ่นขอประแจเฮาเอาถามหน่อยว่าทุกคนอยากให้ยายประแจนิคมไหม <laughs> เอาใส่ให้ก็ได้เด้อนิคมเดี๋ยวค่อยใส่ประแจให้นะคะ ใส่ให้แล้วเด้อบ่เห็นแม่หน่อยบ่เห็นแม่หน่อย พิมพ์ไหมคำว่าณัฐกันชาภูคำเมื่อกี้ได้ถ่ายรูปเอาไหมบ่ต้องใส่จ้าเอานั่นสาวโสบ่ต้องใส่ <laughs> นิคมสาวโสบอกว่าให้ขวดใส่ประแจเจ้าไหมอยู่ไสกับบ่คือบ้านเฮาแม่หน่อยส่งมาเป็นเพื่อน อยู่ไสกับบ่คือบ้านเฮาแม่หน่อยส่งมาเป็นเพื่อนได้บ่จ้าบ้านฟ้า ของแม่น้องแชมป์ชื่อว่ายังไง อ๋อเหรอแม่ชื่อว่ายังไงบ้านแม่น้องแชมป์นั่นพิมพ์มาเดี๋ยวแม่หน่อยจะไปหา นิคมนิคมนี่นิคมนี่เห็นไหมอ่ะชุติมาเขาส่งสติกเกอร์มาเยอะๆอย่างนี้มันเป็นอะไรไหมพี่นิคม นิคม ชุติมาเพิ่นส่งสติกเกอร์มาเยอะๆอย่างนี้มันเป็นอะไรไหมบอกหน่อย บอกหน่อย มันเป็นอะไรไหมคะเพื่อนๆ มันเป็นหยังบ่สาวสู ชุติมาสติกเกอร์สามดวงก็พอนะคะ ชุติมา ชุติมาอ่านคอมเมนต์ด้วยนะลูกเด้อ ชุติมาอ่านคอมเมนต์ด้วย บอกไม่ฟังบล็อกนะ <laughs> บอกไม่ฟังบล็อกนะ บอกไม่ฟังบล็อกนะ แม่น้องแคมป์แล้วบ้าน ให้แม่น้องแคมป์พิมพ์มานี่หนีว่า บ้านฟ้าแม่น้องแคมป์นั่นชื่อหยัง พิมพ์เข้ามาเลยค่ะ แม่น้องแคมป์ ให้แม่น้องแคมป์พิมพ์ชื่อเข้ามา เดี๋ยวแม่หน่อยจะไปตามหา นะคะ <laughs> นิคมวันนี้ขอบคุณหลายๆเด้อนิคม ขอบคุณหลายๆที่มาส่งกำลังใจยายหน่อย ถามว่าแก่ไหม ก็ยังไม่ได้แก่นะนิคมค่อยนั่น โหดแท้แม่ใหญ่ <laughs> โหดเด้อ ค่อยโหดนะ ค่อยจะบอกให้ ค่อยโหดมากเลยนะ ค่อยเป็นคนโหด <laughs> โหดแท้แม่ใหญ่เพิ่นน่ะ ไปหาเว้าให้เพิ่นว่าแม่ใหญ่ โอ้ย นิคมเจ้าน่ะ